ริโอ เอ็นงูโมฮาแจ้งเกิดเต็มตัวในเกมอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่น ลิเวอร์พูลเห็นแววเด็กคนนี้มาตั้งแต่แรก ก่อนที่จะเซ็นดาวรุ่งวัย สิบหก ปีรายนี้จากเชลซี แม้ต้องผ่านขั้นตอนซับซ้อนตามกฎเยาวชน งูโมฮาก็แสดงให้เห็นว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน ในเกมปรีซีซั่นที่ชนะโยโกฮาม่า สาม ประตูต่อหนึ่ง เขายิงประตูสุดสวยจากการลากบอลจากครึ่งสนาม ก่อนซัดผ่านในด่านคู่แข่งในนาที แปดสิบเจ็ด จนได้รับคำชมจากสื่ออังกฤษว่าเป็นดาวรุ่งชั้นเลิศ การย้ายทีมของหลุยส์ ดีอาซเปิดโอกาสให้ตำแหน่งปีกซ้ายว่าง และงูโมฮาอาจเป็นตัวเลือกที่อาร์เน่สล็อตพิจารณาใช้งานจริงในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก แม้จะยังอายุไม่ครบ สิบเจ็ด ก็ตาม แม้สโมสรจะปกป้องเขาจากแรงกดดัน แต่ฟอร์มตอนนี้ก็ทำให้ชื่อของงูโมฮาเริ่มเป็นที่รู้จักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ก็อาจมาเร็วกว่าที่ใครคิดไว้